สาเหตุของภาวะองคชาตไม่แข็งตัวนั้นนะเกิดจากอะไร ที่เจอได้บ่อยเลยเนี่ยก็คือเป็นภาวะทางด้านจิตใจ โดยเฉพาะคนไข้ที่เป็นโรคทางที่เราเรียกว่า metabolic syndrome หรือโรคอ้วนลงพุงทำให้ไม่สามารถที่จะปั๊มเลือดเข้าไปเลี้ยงองคชาตได้ อาจจะมีโรคทางระบบประสาทผิดปกติ หรือว่าจากการสูงอายุ หรือมีโรคบางโรคเช่นเบาหวาน ภาวะที่หลายคนมักจะมองข้ามแล้วก็นึกไม่ถึงก็คือภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชาย สาเหตุของภาวะองคชาตไม่แข็งตัวนั้นนะเกิดจากอะไร โดยส่วนใหญ่แล้วนะปัจจุบันเราก็จะแบ่งได้เป็น 4 อย่าง อย่างแรกจริงๆแล้วที่เจอได้บ่อยเลยเนี่ยก็คือเป็นภาวะทางด้านจิตใจ ไม่ว่าคนไข้เนี่ยจะมีความเครียด ความวิตกกังวล โรคซึมเศร้า หรือแม้กระทั่งความไม่มั่นใจ ก็จะทำให้เกิดปัญหาตรงนี้ได้ อย่างที่ 2 ที่จะเจอได้บ่อยก็คือเป็นภาวะผิดปกติเกี่ยวกับเรื่องของเส้นเลือด โดยเฉพาะคนไข้ที่เป็นโรคทางที่เราเรียกว่า metabolic syndrome หรือโรคอ้วนลงพุง หรือว่าโรคเบาหวาน ตรงนี้ก็จะทำให้หลอดเลือดเนี่ยมีความแข็งตัวผิดปกตินะคะทำให้ไม่สามารถที่จะปั๊มเลือดเข้าไปเลี้ยงองคชาตได้ อย่างที่3เนี่ยก็คือความผิดปกติเกี่ยวกับเรื่องของทางระบบประสาท อาจจะมีโรคทางระบบประสาทผิดปกติ หรือว่าจากการสูงอายุ หรือมีโรคบางโรคเช่นเบาหวานทำให้ตัวเส้นประสาทเนี่ยมีความเสื่อม เพราะฉะนั้นก็จะทำให้การแข็งตัวขององคชาตที่ผิดปกติไป อย่างที่4เนี่ยภาวะที่หลายคนมักจะมองข้ามนะคะ แล้วก็นึกไม่ถึงนะคะ ก็คือภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชาย อันนี้จะเจอได้ในผู้ชายวัยสูงอายุที่เริ่มตั้งแต่อายุประมาณ 50-60 ปีขึ้นไป เรียกได้ว่าเข้าสู่วัยทอง คุณผู้ชายเหล่านี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชาย อาการเด่นที่จะมาเนี่ยก็คือนอกจากภาวะองคชาตไม่แข็งตัวหรือนกเขาไม่ขันแล้วเนี่ยก็จะยังมีภาวะอ่อนเพลียเหนื่อยล้า บางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์คือรู้สึกหงุดหงิดฉุนเฉียวง่าย กลางคืนก็รู้สึกว่านอนไม่พอ ตอนกลางวันก็ง่วงเหงาหานอนอีกนะคะ รู้สึกอ่อนเปลี้ยเพลียแรง ไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำอะไร ไม่มี motivation ที่อยากออกไปทำอะไร ไม่อยากออกกำลังกาย ไม่อยากทำงาน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่มีอาการเหล่านี้ควรจะเข้าไปรับการรักษาว่ามีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายอยู่หรือเปล่า สำหรับคุณผู้ชายที่สงสัยว่าตัวเองมีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายอยู่หรือเปล่า อันดับแรกง่ายๆนะคะ สังเกตอาการตัวเอง เรามีภาวะอ้วนลงพุงไหม เรามีภาวะเบื่อหน่าย อ่อนเปลี้ยเพลียแรง รู้สึกไม่อยากทำอะไร ไม่กระปรี้กระเปร่า ไม่สดชื่น นอนไม่พอ หงุดหงิดง่าย โมโหง่ายมากขึ้น หากคุณมีภาวะเหล่านี้ คุณอาจกำลังมีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายอยู่ หลังจากนั้นก็สามารถเช็คตัวเองได้ง่ายๆ ด้วยการทำอดัมสกอร์นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะติ๊กถูกได้ทุกช่อง อันนั้นแสดงว่าคุณมีความเสี่ยงที่จะเป็นภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชาย หลังจากนั้นหมอแนะนำให้เข้ารับการรักษานะคะ เมื่อเข้าไปพบแพทย์ แพทย์ก็จะทำการเจาะเลือดเพื่อที่จะวัดระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของคุณ โดยการวัดฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยเราจะต้องวัดระดับในช่วงระยะเวลาที่ 7 โมงถึง 11 โมงเช้าเท่านั้น เพราะว่าจะเป็นจังหวะช่วงที่มีการหลั่งออกมามากที่สุดของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะคะ เป็นลักษณะที่เป็นตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณหมอเจาะเลือดออกมาแล้ว ระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนแม้ว่าในช่วงที่ควรจะสูงที่สุดในเวลานั้นของวันของคุณยังต่ำอยู่ก็แสดงว่าคุณมีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชาย หลังจากนั้นคุณหมอก็จะให้การรักษาคุณด้วยการใช้ฮอร์โมนทดแทนค่ะ 3 ขั้นตอนง่ายๆ เมื่อคุณสงสัยว่าตัวเองมีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายนะคะ ข้อแรกทำ Adam score ก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณมีภาวะที่สงสัยว่าพร่องฮอร์โมนเพศชาย 2 เข้าพบแพทย์นะคะ 3 ไปตรวจเลือดนะคะ เพื่อที่จะเช็คว่าคุณมีระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนต่ำเกินไปหรือเปล่า